สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ผมจะสอนวิธีการโอนเหรียญชิบะนะครับ ซึ่งอยู่ในกระเป๋า metamask นะครับ กลับไปยัง Binance นะครับ แล้วผมก็จะเอาเหรียญชิบะนะครับ ที่ผมมีอยู่เนี่ยสี่ล้านเหรียญนิดๆเนี่ยไปทำการฝากเพื่อกินดอกเบี้ยใน Binance ต่อนะครับเพื่อนๆ วิธีการทำจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันได้ในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้ค่าแก๊สถูกมากนะครับ อยู่ที่สิบ ต้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ โอนเหรียญชิบะกลับไปยัง Binance กันครับเพื่อนๆ มาที่หน้าหน้าต่างของ metamask นะครับ มาดูที่ตัวเหรียญชิบะของเรานะ สังเกตนะครับ เหรียญชิบะในกระเป๋า metamask ของผมเนี่ยอยู่ในเครือข่ายของ Ethereum Mainnet นะครับ ก็คือ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นั่นเองนะเพื่อนๆ วิธีการจะส่งเหรียญชิบะกลับไปยัง Binance นะครับ ก็มากดที่ปุ่ม Send นะเพื่อนๆ หลังจากนั้นครับ มันก็จะขึ้นมาว่าให้ส่งเหรียญชิบะเนี่ยไปที่ไหนนะครับ ก็เราก็ไปเอา กระเป๋าใน Binance ของเรานะครับ มาใส่นะครับ ก็เข้าไปที่ Binance นะครับเพื่อนๆ มาที่ตัว Fiat and Spot นะครับ แล้วก็หาเหรียญชิบะนะครับ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆไปหาที่ปุ่ม Deposit นะครับ กดเข้าไปนะ แล้วก็เลือก Network นะครับ เป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ เครือข่าย Ethereum นะเพื่อนๆ เช็คนะครับ ใน MetaMask เป็น Ethereum Mainnet นะครับ เหรียญที่ชิบะที่เราส่งเข้ามาใน Binance เนี่ย ก็ต้องส่งเข้ามาในกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าของ Ethereum นะครับ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ผมก็เลือก Ethereum ไปนะครับ มันจะขึ้น address มานะครับ นี่คือที่อยู่กระเป๋าของเราใน Binance นะครับ ที่เป็นเครือข่าย อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กด Copy นะครับ แล้วเอาไปวางไว้ใน ที่อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นครับก็กด Max เลยครับ จะส่งไปเท่าไหร่ก็กดตรงนี้นะครับ ใส่จำนวนได้ผมใส่เต็มไปเลยนะครับ สี่ล้านเหรียญนะครับ ชิบะนะ ดูค่าแก๊สหน่อย ตอนนี้ค่าแก๊สอยู่ที่ สิบ ไป สิบ ไปปลายนะครับ อ่ะ แล้วเราก็อ่ะเช็คที่อยู่ก่อนนะครับ ก่อน ก่อนเราจะกดอะไรนะครับ เราเช็คที่อยู่ให้เรียบร้อยนะครับ อี สี่ เอ สี่ อี ซี เอ สี่ นะครับ อี ซี เอ สี่ นะครับ อันนี้ Binance ของผมนะ ค่าแก๊สดูอีกที โอเค เนี่ยมันจะมีอยู่นะครับว่า อี อาร์ ซี ยี่สิบ Transfer นะครับ อยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ประมาณ สอง เหรียญกว่าๆนะครับ มาดูกันว่าค่าแก๊สจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กด next นะครับเพื่อนๆ ปุ๊บ มันก็จะคำนวณค่าแก๊สมานะครับ ตอนนี้ค่าแก๊สอยู่ที่ประมาณ สามจุดสามเก้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สามสามเก้า ร้อยนิดๆนะครับ อ่ะ ค่าแก๊ส ลดลงมาแล้วนะครับ เพราะว่าแก๊สถูกนะครับ ช่วงนี้เราก็กด confirm ไปเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ มันก็กำลังทำการส่งเหรียญชิบะของเรานะครับ กลับไปที่ กระเป๋า Binance นะครับของผมนะครับเพื่อนๆ ก็รอดูกันครับ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วครับ ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูที่ Binance ต่อนะครับเพื่อนๆ ว่าเหรียญชิบะ สี่ ล้านเหรียญไปอยู่ใน Binance จริงหรือเปล่าครับเพื่อนๆ เรามาดูกันครับว่าเหรียญชิบะ สี่ ล้านเหรียญจาก MetaMask นะครับเข้ามาที่กระเป๋าใน Binance ของผมหรือยังนะครับเพื่อนๆ ก็มาดูตรง Deposit Crypto นะครับ ตรงเนี่ยครับการฝากครั้งล่าสุดนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ เหรียญชิบะ สี่ ล้านเหรียญของผมนะที่ส่งมาจาก MetaMask เมื่อกี้นะครับ เข้ามาที่กระเป๋าใน Binance เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าผมเสียค่าใช้จ่ายในการโอนเหรียญชิบะมา Binance เนี่ยสรุปเสียไปกี่บาทนะครับเพื่อนๆ ก็เช็คได้ตรงนี้นะครับ ผมเสียค่าแก๊สไปที่ หนึ่งจุดเก้าหก ยู เอส ดอลลาร์นะประมาณ สอง เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ก็เกือบ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ส่งเหรียญชิบะจาก MetaMask กลับมา Binance นะครับเสียค่าแก๊สไป เจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็ได้เหรียญชิบะ สี่ ล้านเหรียญเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เหรียญชิบะเข้ามาในกระเป๋าเงินของผมใน Binance แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาเหรียญชิบะ สี่ ล้านเหรียญเนี้ยไปทำการฝากเอาดอกเบี้ยต่อนะครับ ไปตรงไหนครับ ไปที่ Earn นะครับ แล้วก็ไปที่ Staking นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ Search เหรียญชิบะนะครับ ผม search ไว้แล้วนะ shib ปุ๊บ มันจะขึ้นมาครับ ผมจะฝากอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันไปเลยนะครับ เพราะจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อปีนะครับ ก็ stake now นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะ กด max ไปเลยเห็นไหมเนี่ยจำนวนเดียวกันกับที่ผมส่งมาจาก MetaMask นะครับ เข้าใจแล้วนะครับ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะ ผมจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญชิบะนะครับ โดยระยะเวลาสิ้นสุดนะครับ จะอยู่ที่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็วันที่ผมฝากก็คือวันนี้นะครับ สิบสาม มีนาคมนะครับ กด confirm นะครับเพื่อนๆ มา เรียบร้อยนะครับ ฝากเรียบร้อยนะครับ ไปดูที่ wallet ได้นะครับ ไปที่ earn นะครับ ดูว่าฝากเข้าไปแล้วหรือยังนะครับ ก็ไปที่ staking นะครับ นี่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับจำนวนปัจจุบันของผมนะ ก็เรียบร้อยครับ วิธีในการโอนเหรียญชิบะมาฝากเอาไว้ใน Binance นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้กันมาจนจบนะครับ ยังไงนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะมาพบกับเนื้อหาสาระอะไรดีๆอีกนะครับ รอติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ